ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันพุธที่ 4 ตุลาคมนะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนเป็นค่ำคืนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เลือกคู่ระหว่างนาโปลีเจอกับทางเรอัลมาดริดมานะ คู่นี้ราคาเสมอนะให้อยู่ไปทางเรอัลมาดริดทีมเยือน ก็เป็นเรอัลมาดริดนะที่แพ้ยากจริงๆนะเมื่อคืนเอาชนะทางนาโปลีไปได้ 4-3 นะก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ต่อไปนะชนะ 2 แมตช์ติดนะสำหรับทางเรอัลมาดริดนะก็แพ้ยากจริงๆนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันตรายจริงๆสำหรับทางเรอัลมาดริดนะในลีกนี่อาจจะมีฟอร์มกระท่อนกระแท่นบ้างนะพูดถึงฤดูกาลนะไม่ใช่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้ในลีกก็ดีด้วยนะอย่างฤดูกาลก่อนเนี่ยในลีกนี่กระท่อนกระแท่นนะแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่เชื่อขนมกินได้เลยเข้ารอบลึกแน่ๆนะสำหรับทางเรอัลมาดริดนะดีจริงๆช่วงนี้นะนาโปลีว่าแน่ๆยังเอาไม่อยู่นะเล่นกันที่บ้านของนาโปลีและอีกอย่างก็คู่หูจากอังกฤษก็ไม่รอดนะเมื่อคืนนะอาร์เซนอลก็โดนนะอาร์เซนอลก็แพ้ลองไป2-1ส่วนแมนยูก็โดนนะแพ้กาลาตาสลายนะก็แพ้ทั้งคู่เลยนะตัวแทนจากอังกฤษ2ทีมเมื่อคืนวันอังคารเนาะวันนี้มีอีก2ทีมนะจากอังกฤษนะเป็นนิวคาสเซิลแล้วก็ทางแมนซีนะแมนซีเจอกับไลป์ซิกนะแต่คู่ที่เราเอามาคุยกันวันนี้เป็นคู่นี้นะเป็นนิวคาสเซิลเจอกับเปเช่นะกลุ่มนี้โหดจริงๆนะอย่างที่เรารู้นะมีนิวคาสเซิลมีเปเช่มีดอร์ทมุนด์แล้วก็มี AC มิลานนะ4ทีมนี่โอ้โหตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะก็ Group of Death นะวันนี้เลือกคู่นี้มานะนิวคาสเซิลเจอกับเปเช่นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลสนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะเตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นิวคาสเซิลเจอกับเปเช่นะวันนี้ได้มาเล่นนัดแรกในบ้านเลยนะสำหรับนิวคาสเซิลนะนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบหลายสิบปีเลยนะกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้แต่แน่นอนอะว่านานแน่ๆนะเพราะนิวคาสเซิลมีช่วงตกชั้นช่วงอะไรไปด้วยนะเพิ่งจะได้กลับมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในบ้านเนาะนัดแรกก็ไปเยือนเขานะไม่ได้เล่นในบ้านนะนัดนี้มาเล่นในบ้านนัดแรกนะสนามเซนต์เจมส์ปาร์คอุณหภูมิที่นิวคาสเซิลวันนี้14องศาแล้วก็ดูเหมือนจะมีฝนด้วยนะ มาดู Head to Head ของคู่นี้หน่อย Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะนิวคาสเซิลนี่ไม่ค่อยได้ไปทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะส่วนทางเปเช่นี่เป็นขาประจำของแชมเปี้ยนลีกแหละในรอบ10ปีหลังนะตั้งแต่มีการเทคโอเวอร์จากทางฝั่งตะวันออกกลางนะก็เป็นขาประจำของทางฝรั่งเศสนะที่มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสถิติคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะคู่นี้ก็เป็นเจ้าของทีมจาก ทางฝั่งตะวันออกกลางทั้งคู่นะจากทางฝั่งดูไบกับทางฝั่งซาอุนะ ตอนนี้นิวคาสเซิลเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกแล้วนะ เป็นเศรษฐีซาอุมาซื้อนะ เป็นกลุ่มทุนจากซาอุนะ ส่วนเปเช่นี่ก็คือเศรษฐีเก่านะ โดนนิวคาสเซิลแซงนะ ตอนนี้นิวคาสเซิลเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกไปแล้วเนาะมาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อย ผ่านไป 1 แมตช์แล้วนะในกลุ่มนี้ เปเช่นัดแรกชนะไป2-0นะ ชนะดอร์ทมุนด์ไปนะ วันนั้นก็ประธานเป้ก็ยิงไปลูกหนึ่งส่วนนิวคาสเซิลเสมอกับ AC มิลาน 0-0 นะ นิวคาสเซิลก็มี 1 แต้มนะ เปเช่มี 3 แต้ม มิลานมี 1 แต้ม ดอร์ทมุนด์มี 0 แต้มนะ ก็ยังประมาทอะไรกันไม่ได้หรอก ในสายนี้นะ มันแพ้ชนะกันได้หมดนะ เปเช่อาจจะมีสิทธิ์ตกรอบก็ได้นะ ใครจะรู้นะ เพราะว่าเจอกันได้หมดนะ นิวคาสเซิลก็ดีขึ้นมานะ AC มิลานก็มาตรฐานแชมเปี้ยนลีกนะ ดอร์ทมุนด์นี่ก็มีเซอร์ไพรส์ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะ เปเช่นี่ก็ตกม้าตายบ่อยนะในช่วงหลังนะ ไปไม่ถึงดวงดาวสักทีนะ มีทั้งเมสซี่เนม่าแล้วก็ทางเอ็มบัปเป้ก็ไปไหนไม่รอดนะ แต่ฤดูกาลนี้เหลือแค่เอ็มบัปเป้แล้วก็เพื่อนๆนะ เมสซี่กับเนม่าก็ย้ายไปหมดแล้วนะ เมสซี่ย้ายไปทางอเมริกาเนาะ เนม่าย้ายไปซาอุนะ มาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน นิวคาสเซิล 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะ มีแพ้นัดเดียวแพ้ไบรตัน 3-1 แต่หลังจากที่แพ้ไบรตัน 3-1 นี่ชนะมา 4 แล้วก็เสมอ 1 นะ ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 เสมอมิลาน 0-0 แล้วก็มาถล่มใส่เชฟยู 8-0 มีชนะแมนซิในคาราบาวคัพด้วย 1-0 แล้วก็เจอกับเบอร์ลี่นัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะไปได้นะ 2-0 3 นัดหลังสุดนี่คลีนชีทหมดเลยนะ แล้วก็ยิงไป 11 ลูกนะ โดยเฉพาะยิงเชฟยูนี่ไป 8 ลูกเลยก็ฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยล่ะสำหรับนิวคาสเซิลไม่กลัวใครตอนนี้ ส่วนทางเปเช่ก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่เหมือนกันเลยชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 มีแพ้นิดนะ 3-2 นะนัดเดียวนะ ในลีกก็จะมีชนะลอง 3-1 ชนะลียง 4-1 แล้วก็แชมเปี้ยนลีกชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 ชนะมาเซ 4-0 และนัดล่าสุดนี้ไปเสมอแบบพลิกล็อกเลยนะ เจอกับทีมต่ำชั้นอย่างเกรมองฟุตนะ ไปเสมอ 0-0 ก็น่าจะเข้าใจได้แหละว่าเปแอสเช่เตรียมตัวมาเพื่อนัดนี้โดยเฉพาะเลยนะ ก็นัดล่าสุดนี้ก็เสมอไปแต่บอลลีกของเปเช่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับในบอลลีกก็เปเช่เป้าหมายเดียวของ กลุ่มทุนทางดูไบนะก็คือแชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะ แชมป์ลีกนี่ไม่มีผลต่อเปเช่แล้วนะ เล่นยังไงก็ได้เนาะเหลือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวนั้นที่จะเป็น target เป็นเป้าหมายของทาง เปเช่ในฤดูกาลนี้เนาะอ่ะมาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย นิวคาสเซิลเวลาเล่นในบ้านนี้นับว่าโหดเลยนะ 6 แมตช์หลังสุดนี้ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 มีแพ้ลิเวอร์พูลไป 2-1 นะ แต่ว่านอกนั้นก็ดีเลยชนะแอสตันวิลล่า 5-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ชนะแมนซี 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดชนะเบอร์ลี่ 2-0 เนาะเล่นในบ้านนี้ไว้ใจได้เลยสำหรับนิวคาสเซิลนะเหนียวจริงๆนะ ส่วนทางเปเช่เวลาไปเยือน 3 แมตช์หลังสุดก็ไม่แพ้ใครนะ ชนะ 1 แล้วก็เสมอ 2 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับฟอร์มการเป็นทีมเยือนของเปเช่แล้วก็ฟอร์มในบ้านของนิวคาสเซิลก็ดีจริงๆนะ มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน 9 เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลยิงได้ 19 เสีย 7 นะ ส่วนเปเช่ 8 เกมหลังสุดยิงได้ 16 เสีย 6 ก็ตัวเลขใกล้เคียงกันเลยนะ ตัวเลขเกมรุกนี่ 2 ลูก ต่อแมตช์ด้วยกันทั้งคู่นะ ส่วนตัวเลขในเกมรับนี่ 0.75 ประตูกับ 0.78 ประตูก็เรียกว่าสถิติประตูได้ประตูเสียนี่แทบจะเท่ากันเลยนะสำหรับคู่นี้อ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันหน่อย มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อน ตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งนิวคาสเซิลจะมีตัวสำคัญเลยคือสเวนบอตแมนนะเซนเตอร์ตัวหลักลงสนามไม่ได้ แล้วก็มีฮาวิบานกับโจวิล็อกนะโจวิล็อกนี่เจ็บยาวอยู่แล้ว แล้วก็โจลินตันกับคาร์ลมิลสันนี่ก็ยังไม่ฟิตด้วยนะ จะมีปัญหาแค่สเวนบอตแมนแหละที่หนักๆเลยนะเซนเตอร์ตัวจริงนะลงสนามไม่ได้ในนัดนี้ ส่วนทางฝั่งเปเช่มีเจ็บอยู่ 5 ตัวนะ ตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างผสมกันไปนะ คิมเปมเบ้กับอาเซนซิโอนี่ตัวจริงนะลงสนามไม่ได้ นูโนเมนเดสก็ลงไม่ได้ เซอร์โจริโก้ก็ลงไม่ได้ เคเลอร์นาวาสผู้รักษาประตูตัวสำรองก็ลงไม่ได้นะ 5 ตัวเลย ตัวเจ็บนี่ดูทางเปเช่จะเยอะกว่านะ แต่ตัวที่มีผลนี่น่าจะเป็นบอตแมนมากกว่านะ เพราะว่าเปเช่กลุ่มกำลังตัวสำรองก็ยังพอทดแทนกันได้อยู่ แต่ว่าทางนิวคาสเซิล depth chart มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะ ในฤดูกาลนี้เสียตัวหลักไปก็ค่อนข้างมีผลเลยนะ มาดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน มาเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิล 4-3-3 นะโกเป็นนิกโป๊ปนะ วันนี้ต้องใส่ลาซาเลสลงมาแทนบอตแมนนะยืนคู่กับฟาเบียนชาในคู่เซนเตอร์นะ ทางฝั่งซ้ายเป็นแดนเบิร์น ทางฝั่งขวาเป็นทิปเปียกัปตันทีม ตรงกลางวันนี้ใช้โตนาลี่ กิลมาเลส แล้วก็ลองสตาฟนะ โจลินตันไม่ฟิตเนาะ ข้างหน้าก็เป็นอีซัก อัลเมรอน แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเปเช่ 4-3-3 เหมือนกันนะโกเป็นดอนนารุม่านะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นมาควินยอสกับมิลานสกินเนีย ทางฝั่งซ้ายเป็นติโอเฮอร์นันเดส ทางฝั่งขวาเป็นฮาคิมี่ ตรงกลาง 3 ตัวเป็นเอมิลี่ อูกาเต้ แล้วก็วิตินยานะ ข้างหน้า 3 ตัวจากเนย์ม่าร์ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ ตอนนี้เหลือเอ็มบัปเป้ตัวเดียวนะ ได้ตัวใหม่มา 2 ตัวนะ เป็นโคโลมูเอนี่ แล้วก็เดมเบเล่นะ เป็นดาวรุ่งมาทั้งคู่เลยนะ มาจากบาซ่า แล้วก็มาจากกลัดบักเนาะ ตอนนี้ข้างหน้าของเปเช่ก็กลายเป็นศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสทั้ง 3 ตัวเลยนะ ทั้งเดมเบเล่ ทั้งมูนี่ แล้วก็เอ็มบัปเป้นะ เป็นศูนย์หน้าทีมเดียวกันในเปเช่ด้วย ในทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะ ก็ถือว่าเข้าขาน่าจะดีเลยล่ะสำหรับ 3 ตัวหน้าของเปเช่ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดออกมาเสมอนะ เสมอนิวคาสเซิลเจ้าบ้านนะ เจ้าบ้านต่อน้ำนิดๆนะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดเราไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเปเช่ทีมเยือนนะ โอเคแหละฟอร์มหลังสุดจะสูสีกันอยู่นะ ระหว่างนิวคาสเซิลกับเปเช่แต่เรื่องประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้เปเช่มีมากกว่านิวคาสเซิลเยอะกว่าแน่นอนนะ สังเกตได้จากนิวคาสเซิลเวลาเล่นนัดแรกนะ ดูจากที่เล่นกับมิลานนะมันจะดูเกร็งๆนะ จากฟอร์มดีในพรีเมียร์ลีกพอไปเจอมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมัน ดูไม่เป็นธรรมชาติของนิวคาสเซิลนะก็เรียกว่ายังปรับตัวกับทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไม่ค่อยดีนักนะผิดกับเปเช่นะที่เล่นมาเป็น 10 ปีแล้วนะแต่ก็ยังไปไม่ถึงดวงดาวสักทีสำหรับเปเช่วันนี้เปเช่มาเยือนก็จริงนะแต่ดูสภาพตัวผู้เล่นก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะตัวเจ็บมีไหมก็มีแหละแต่ว่ามันไม่หนักหนาเท่ากับเซนเตอร์ตัวจริงของทางนิวคาสเซิลนะที่ต้องมารับมือกับมัวนี่ต้องมารับมือกับเอ็มบัปเป้ใช้ลาซาเลสมานี่ผมว่าไม่น่าจะเข้าฝักเข้าฟอร์มกันนะสำหรับแถวหลังของทางนิวคาสเซิลนะและอีกอย่างก็คือทีมเวิร์กของทางข้างหน้าของทางเปเช่นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็น3ตัวทีมชาติฝรั่งเศสทั้งหมดก็น่าจะรู้ใจกันดีนะคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวนะศูนย์หน้าไม่ค่อยเห็นนะ3ตัวบนเป็นทีมชาติทั้งหมดเนี่ยเปเช่ก็ไปเก็บรวบรวมมาได้นะทั้งมูอานี่ทั้งเดมเบเล่แล้วก็ทั้งเอ็มบัปเป้นะวันนี้ อาจจะดูสูสีกันแต่ผมเชื่อว่าข้างหน้าของทางเปเช่ ดูดีกว่าข้างหลังของนิวคาสเซิลนะแล้วก็ประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกที่มากกว่าของเปเช่วันนี้ถ้าให้เลือก1ทีมผมเลือกเป็นเปเช่ทีมเยือนดีกว่าเนาะวันนี้ราคาเสมอนะเสมอนิวคาสเซิลเจ้าบ้านนะผมให้เลือกลองไปทาง ทีมเยือนเปเช่ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลยนะ Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ